สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INSUR POD รายการที่จะพาคุณตัวแทนประกันชีวิตมือใหม่ หรือคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้เป็นมืออาชีพ มาเติมความรู้ ทักษะและแรงบันดาลใจ คุณอยู่กับน้อยหน่าชุติพันธ์สุรนาถเชียนันท์กรุงเทพประกันชีวิตเช่นเคยค่ะ วันนี้หน่ามากับหัวข้อที่ฟังดูง่าย แต่ใช้จริงเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ นั่นคือทักษะการสื่อสารและการฟังอย่างเข้าใจ หรือที่เรียกว่า communication and acting listening ฟังให้เข้าใจ ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อตอบ หลายครั้งเวลาเราเจอลูกค้า เราก็จะโฟกัสแต่จะขายให้ได้ เอ๊ะต้องขายให้ได้ เอ้ย หัวหน้าก็บอกก็ต้องขายให้ได้ <laughs> ใครก็ลงบอกว่าขายให้ได้อะลงยันลงยัน แต่สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไรรู้ไหมคะ ลูกค้าที่จะซื้อประกันได้ เขาต้องการคนที่เข้าใจเขาจริงๆ เข้าใจจริงๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ บอกว่า ผมยังไม่มั่นใจว่าจะวางแผนประกันจะวางแผนเกษียณหรือจะวางแผนให้ตัวเองยังไงดี กลัวที่กลัวเงินมันไม่พอใช้อ่ะถ้ามาแบบนี้คุณจะตอบยังไงคะ ก็อาจจะต้องมีการพูดคุย การสอบถาม อย่างเช่น ลองถามไปว่า แสดงว่าคุณวางแผนอนาคต เผื่อไว้แล้วใช่ไหมคะ จะดูไว้เป็นค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ หรืออยากจะได้เป็นค่าใช้จ่ายช่วงลูกเรียนจบหรือแบบไหนดีคะ ประเด็นคือเราก็ต้องสอบถามเพื่อที่จะให้เราเข้าใจเขามากขึ้นคำตอบนี้ไม่ได้ขายทันทีแน่นอน แต่จะสะท้อนว่าเราฟังเขาและเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังกังวลจริงๆ การฟังแบบนี้เรียกว่า active listening หรือว่าการฟังอย่างมีส่วนร่วมนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคค่ะ เป็น active listening ง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง ข้อแรกเลย ตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะค่ะ ให้เขาพูดให้จบก่อน ไม่แทรกกลางคันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขากำลังเล่าชีวิตเขาอยู่ปื๊บไปขวานผ่าซากแทรกเข้าไป เขาพูดไม่จบ แวบ สมองแวบ อุตส่าห์กำลังเล่ากำลังมันๆ อินอินฟินฟิน เราไปแทรกปุ๊บ จะรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยฉันโดนขัดจังหวะ feel นั้นเลยนะคะ อย่างที่สอง ทวนความเข้าใจ เช่น ถ้าพี่เข้าใจถูก คุณต้องการแผนที่จ่ายเบาๆ แต่มีเงินคืนระหว่างทางแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้เป็นการทบทวนความเข้าใจ ให้เขาได้ตอกย้ำมาว่า ใช่ ต้องการแบบนี้แหละค่ะ ข้อสามค่ะ จด keyword ที่ลูกค้าเน้น เช่น เขียนคำว่าเกษียณ ลูกเรียนจบ หนี้บ้าน แล้วก็ใช้คำเหล่านี้ย้อนกลับไปในบทสนทนาของเขาได้ เช่น เช่นย้อนกลับไปข้อสองนะ ทวนความเข้าใจว่า เออ หลังเกษียณใช่ไหม ลูกเรียนจบใช่ไหม แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาข้อสี่เขาบอกว่า ใช้คำถามปลายเปิด เช่น คุณอยากวางแผนระยะสั้นหรือว่าระยะยาวคะ feel แบบมี choice ให้เลือกนะคะ หรือคุณเคยซื้อประกันมาก่อนแล้วหรือยังคะ มีกรมธรรม์เล่มเดิมไหมคะ ทบทวนกรมธรรม์ไหมคะ หรือ blah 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 ที่เป็นการทำให้เขาสามารถมีคำตอบได้หลายอย่าง น่าเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเราฟังแบบนี้ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเราอะใส่ใจ ไม่ใช่แค่อยากขายนะคะ อธิบายแบบประกันให้ง่าย ไม่ซับซ้อน นี่คือจุดตายของตัวแทนหลายคนเลยค่ะ พอถึงเวลาจะอธิบายแบบประกัน ก็มีแต่ตัวเลขรายละเอียดที่ลูกค้าฟังแล้วก็มึนตืบเลยนะคะ แนะนำว่าให้เล่าด้วยภาพแล้วก็ใช้ภาษาแบบคนธรรมดาสามัญ <laughs> กดเครื่องคิดเลขไปด้วยได้ไหม แบบนี้อ่ะเช่นนะเช่นนะ แบบนี้เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ทุกๆสองปีจะได้เงินคืน สามพัน บาท เหมือนโบนัส พอครบสิบปีก็รับเงินก้อน หกหมื่น บาท เป็นทุนตั้งต้นตั้งตัว หรือเอาเก็บไว้ในยามเกษียณก็ได้ค่ะ พูดง่ายๆว่าแปลงจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นตัวเลขออกมานะคะ หรือลองนึกภาพแบบประกันเหมือนข้าวกล่องหนึ่งกล่อง คุณเลือกได้เลยค่ะว่าคุณจะเอาเมนูไหน ออมเงินคุ้มครอง มีเงินคืน แล้วเราก็แค่เอามาปรุงให้มันเหมาะสมกับคุณดีไหมคะ ดีค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อดีของการสื่อสารแบบนี้ก็คือลูกค้าจะเห็นภาพ รู้สึกไม่ถูกขาย แล้วก็เขาก็จะเล่าเรื่องราวอื่นๆต่างๆนานาของเขาให้เราฟัง รวมถึงเล่าเรื่องราวที่เขาเจอกับเราในวันนี้เนี่ยต่อให้กับคนอื่นฟังได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการปิดการขายแบบมืออาชีพด้วยคำถาม ไม่ใช่คำสั่ง พอฟังเข้าใจไหมคะ พูดเข้าใจง่ายๆ ขั้นตอนต่อไปคือ ปิดการขายอย่างนุ่มนวล อย่างแรกค่ะ สรุปให้ลูกค้าเลย แบบนี้คุณจ่ายเดือนละ สองพัน ได้ความคุ้มครอง สองแสน และมีเงินคืนระหว่างทางนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค เราสมัครกันเลยไหมคะ หรือแบบที่สอง ให้เขาเลือกแทนการบีบค่ะ อย่าห้ามบีบนะ อย่าบีบนะ ตัวเราเองเรายังไม่ชอบเลย แบบนี้แบบที่จ่ายเบากว่านี้ อยากลองเปรียบเทียบดูไหมคะ ไปเปิดไว้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะต้องเป็นคนเลือกเองนะคะ หรืออย่างที่สามพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ แต่ไม่กดดันนะคะ เช่น ถ้าทุกอย่างตรงกับที่คุณต้องการ วันนี้นะขออนุญาตช่วยจัดการเอกสารให้เลยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ จำไว้นะคะ การปิดการขายคือช่วยให้เขาตัดสินใจ ไม่ใช่กดดันให้เขาตอบตกลงนะคะ สรุปสั้นๆก่อนจากกันในวันนี้ วันนี้เราคุยกันเรื่องการฟังอย่างเข้าใจ การสื่อสารแบบเข้าใจง่ายๆ มันไม่ใช่แค่เทคนิคการขายนะคะ แต่มันคือทักษะของผู้ให้คำปรึกษาค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยไว้วางใจ เห็นเราเป็น partner แบบระยะยาวๆ แล้วก็กลายเป็นลูกค้าประจำหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ น่าฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือกดแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆตัวแทนของคุณด้วยนะคะ รวมถึงใครมีคำถาม อยากให้นาเล่าอะไร อ่านแบบไหนให้ฟัง หาเรื่องราวไหนมาพูดคุยใน InsurPod พิมพ์ที่คอมเมนต์ไว้ได้ และน่าจะหามาให้ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของหนาแล้ว ชุติพันธ์สุรนาถเชียนันท์ InsurPod ลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดย ใส่ใจดูแลกันเพื่อความสุขที่ยั่งยืน กรุงเทพประกันชีวิต สนใจทำประกันร่วมทีมตัวแทน ติดต่อพี่หนาชุติพันธ์สุรนาถเชียนันท์เลขที่ใบอนุญาต หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สี่ โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หก ห้า หก ห้า Line แอดพี่หน่าใส่เครื่องหมายแอดนำหน้า P E E N A แอดพี่หน่า สเปซทาแซนด์วิชหนานะ ปาดทาขนมปัง อร่อยทุกคำกัด ใส่ใจสุขภาพ สนใจอาชีพเสริมขายแซนด์วิช เรียนรู้ได้ฟรีที่ช่องเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หนาทุกแพลตฟอร์ม สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ อย่าละเลย ให้เราดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ ให้คุณสดใสในทุกวันกับ Health Pod